นะครับ ท่านรองนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหนะครับท่านเลขานุการนายก ท่านรักษาการปลัดนะครับท่านประธานสภา ท่านสมาชิกท่านรองประธานสภา และก็ท่านผู้เข้าร่วมอบรมนะครับวันนี้ โครงการนี้นะครับถือว่ากองสวัสดิการเพื่อทำยังไง แต่เขามาทำดำเนินโครงการแล้วผมมาสอบถามกับท่านอาจารย์วิทยากรแล้ว มันเป็นอะไรที่เราจะต่อยอดได้เยอะนะครับทั้งเรื่องของการ เพิ่มรายได้นะครับให้กับตัวเองให้กับชุมชน แล้วก็เราจะมีองค์ความรู้ด้วยนะครับในการใช้สมุนไพร นะครับถ้าใช้ให้ถูกต้องถูกวิธี วิธีการปฏิบัติจริงๆแล้วถ้าทำถูกต้องจริงก็เขาเรียกว่า จะมีมูลค่านะครับคณะผู้จัดโครงการแก่ผู้เกียรติทุกท่านนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดโครงการและเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกลุ่มเป้าหมายขอขอบคุณวิทยากรนะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาถ่ายทอดความรู้นะครับแก่พวกเราทุกคน และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้การอบรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมให้ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับร่วมเปิดโครงการภูมิปัญญาท้องถิ่นสมุนไพรคู่บ้านต้านโรคขององค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
เฮาปรับปรุงอย่างแน่ข้อที่หาคืออาชีพแล้วเจออาชีพมันเกี่ยวกันครับคือสถานที่ตลาดสดและแต่เฮ็ดสมพักขายและแต่เฮ็ดปลาสมเฮ็ดปลาแดกเป็นต้นนะครับหรือเรื่องเฮ็ดต้มเกลือ ระหว่างต้มเกลือสีเท่าขาย แล้วแล้วเกลือจักสารเหม็ไผ่
ขอให้ถ่ายให้หน่อย
มีอาชีพอย่างไรครับพ่อ
ถ่ายไปไว้หน่อยจับไม่
ข้อที่ข้อที่หาเลยครับเนี่ย
ไม้สั่น
อาชีพลงสีบ่อาชีพเฮ็ดเราบ่
เอาไปถ่ายให้แก
ครับ
ถ่ายให้แกหน่อย
พ่อเฮ็ดอย่างแน่ครับ เออทำหน้าอาชีพกรเออเขียนแล้วพ่อเกษตรกรคนอื่นเหรอครับอาชีพอย่างแน่ ขายเลข ขายลอตเตอรี่บ่ เป็นอย่างไรครับเสริมสวย ร้านขายของสร้างมีบ่ ผู้จอดกินอย่างแต่ละผู้ขายของสร้าง อ๋อนี่แหละเออปศุสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายโอเคครับเดี๋ยวเลยครับแม่ปศุสัตว์นอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงช้างวะ เลี้ยงแพะวะ อ่าเลี้ยงปลาวะ เลี้ยงไก่เออเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเป็นต้นครับ หมูบ่เลี้ยงว่าเป็นยังคนอื่นเลี้ยงวะ อ่าอันนี้คือหมู่แม่นี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านครับเนาะเขียนว่าบ้านเฮามีอาชีพอย่างแน่ครับเป็นอาชีพพื้นบ้านอาชีพที่แปลกๆแห่งดีครับบ้านอื่นบ่มีแห่งเขียนนะครับเนาะ อ่าก็หาแล้วบัดที่นี่ข้อที่หกครับ ข้อที่หกก็คือ อันอยู่บ้านเฮานี่มีวัดบ่ เขียนชื่อวัดแน่มีสำนักหลังส้มบ่ มีมีมีพญจำมีแม่นั่งแม่เทียมบ่ อ่าเขียนนะครับเห็นพญจำเขียนแม่เทียมเขียนผีฝ่ามีบ่มุ้งนี่มีผีฝ่าวะ มีผีฝ่ามีแถนมีเถาจำบ่ นางเทียมมีบ่ อ่ะเอาสารหมู่บ้านมีบ่ หมู่เจ้าก็มีดอนผู้ตา เออศาลผู้ตามีบ่ เออรักรักเบอร์บ้านมีบ่ วัดมีบ่ อ่าเขียนครับวัดบ้านเสาแหดอนผู้ตาชื่อว่าอย่างครับ อ่ามีชื่อเฉพาะบ่ บอกว่ามีชื่อผู้ตาบ่แล้วบ้านเขามีชื่อได้บรรพบุรุษ ผู้สิงห์บ่เออเขียนเลยครับเขียนเลยครับ เออนั่นแหละครับนี่แหละคือบรรพบุรุษที่พาผู้เจ้ามาตามพนมไพรครับ ผู้ตาตรงนี้ซื้อเด้ มันพบเขียนเขียนกันเลยครับว่าเป็นยังครับเขียนเลย เขียนซื้อไปเลยครับเพราะว่าเขานับถือคนเดียวกัน เขานับผีเขานับผีตัวเดียวกันครับ คือจังจับปูพานสิครับอ่าเพื่อกับซื้อจับปูพานครับ ซื้อไว้อย่างครับว่า ปูปูสียาอย่าง เขียนเลยนะครับผู้สีผู้ผู้หยางยางหยางครับผีซื้อไว้อย่างครับเขาจำซื้อไว้อย่างผีฟ้าซื้อไว้อย่าง แผนไว้อย่างครับเก้ามีสีต้อวมีแท่นมาครับมีหมอลำมีแสดงพื้นบ้านมีฟอนบ่ปากกา มีงานจักสานมีไหมไผ่มีมีผาท่ออย่างนี้ครับก็เอาร่วมกันครับงานศิลปหัตถกรรมครับ รวบรัดครับรวบสองขอไว้ขอเดียว เขียนเขียนเอาไว้ครับเพื่อจะได้เชื่อมโยงกับกระทรวงเกษตรครับ ข้อที่สิบแล้วนะครับคำถามข้อที่สิบก็คือกลุ่มต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านของเราครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางการหรือว่ากลุ่มที่ตั้งขึ้นมายังไม่จดทะเบียนไม่เป็นไรครับอาจจะเป็นกลุ่ม กลุ่มทอเสื่อกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มประมงพื้นบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มกองทุนบำบัดสตรีกลุ่มเงินล้านกลุ่มนาแปลงใหญ่กลุ่มเอียงแน่สารพัดกลุ่มเลยครับบ้านเฮากลุ่มอสม อ่าเนาะกลุ่มสตรีเมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ซอยกันแล้วแต่กลุ่มแม่เชิญเลยครับ
ค่ะขอสวัสดีวิทยากรทุกท่านค่ะกับผู้ร่วมเขาอบรมมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับหมู่ที่สองเนาะค่ะ กับ หมู่ที่สองมีผู้มาเข้าร่วมอบรมมื้อนี้มีอยู่สิบคนเนาะค่ะหนึ่งนางวิภาพรวงศ์จีนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะคือตัวดิฉันเองค่ะ
สวัสดีครับ
สองนางสมบทสมานจิตเป็นประธานอสมค่ะและเป็นกรรมการหมู่บ้านค่ะ
สวัสดีครับ
สามนางกัญญา